กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ ยังอยู่กับพันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วอยู่นะที่เป็นผู้เล่าเรื่องนะเล่าประวัติความเป็นมาของคณะมวยค่ายมวยนี้นะครับ ได้อธิบายในบทความตำนานมวยมุสลิม ในศิลปวัฒนธรรมฉบับกุมภาพันธ์ปี 2558 ว่าระบบคณะเนี่ยซึ่งมีลักษณะเป็นการรวมตัวกันเพื่อจัดหางานชกให้กับนักมวยเช่นนี้ ต่อมาได้พัฒนามาเป็นค่าย ในระบบธุรกิจสมัยใหม่ โดยเริ่มตั้งแต่นักมวยส่วนใหญ่เนี่ยจะพักประจำที่ค่ายมวย หัวหน้าค่ายจะจัดการให้พร้อมกับ จัดเลี้ยงดูอาหารและก็ของบำรุงร่างกายให้นักมวย หัวหน้าค่ายยังเป็นผู้เสนอชื่อมวยของตนเข้ารายการแข่งขันต่อโปรโมเตอร์ การฝึกซ้อมจะมีเทรนเนอร์เป็นผู้สอนและก็ควบคุมสังกัดค่ายอย่างในปัจจุบัน นักมวยกับหัวหน้าคณะ จะมีข้อผูกพันทางกฎหมายกับหัวหน้าค่ายนะในนี้เขาอาจจะเขียนผิด นักมวยกับหัวหน้าค่ายเนี่ยมีข้อผูกพันทางกฎหมาย การย้ายค่ายต้องได้รับความยินยอมจากหัวหน้าค่าย และผลประโยชน์จากเงินรางวัลของนักมวยจะต้องแบ่งให้กับหัวหน้าค่ายตามอัตราที่ได้มีการตกลงกันไว้ ระหว่างหัวหน้าค่ายกับนักมวย นอกจากนี้ครับนักมวยในระบบปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ชื่อ ค่ายของตนเองเป็นนามสกุล แฝงบอกสังกัดไปเลยทีเดียวนะ ขอยกตัวอย่างนะฮะขอยกตัวอย่างในที่นี้เขายกตัวอย่างมาให้นะฮะ อภิเดชสิทธิลันนะอยู่ค่ายสิทธิลัน อดุลศรีโสธรอยู่ค่ายศรีโสธร อันนี้เป็นต้น เมื่อมาถึงในยุคที่เกิดระบบค่ายขึ้นแล้วเนี่ย ในการพูดหรือเขียนก็ยังใช้คำว่าคณะอยู่ หรือบางทีก็เรียกว่าค่ายสลับกันไปสลับกันมาตามความสะดวกหรือว่าคุ้นเคยกันไปนะอาจจะช่วงเปลี่ยนถ่ายคนยุคเก่าอาจจะยังติดคำว่าคณะ ไอ้แฟนมวยยุคใหม่ก็อาจจะ มาได้ยินคำว่าค่ายแล้วอะไรประมาณนี้นะไม่แปลกนะเรื่องนี้ว่าอาจจะพูดกันไปสลับกันไปสลับกันมาไม่เป็นไร นะครับ เมื่อกล่าวถึงสังกัด คณะของนักมวยยุคแรกเนี่ยย่อมเข้าใจว่าเป็นไปแบบที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองนะ พอประมาณนี้นะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงหน้านะฮะว่ามันจะมีเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยมีคณะอะไรบ้าง นะในที่นี้เนี่ยเขายกตัวอย่างมาประมาณสัก4คณะ นะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ